ตา ใช่ใบบัวบกฝรั่งไหมน้อนี่ เห็นมีคนบอกว่าใบบัวบกฝรั่งกินได้ เหมือนใบบัวบกไทยนี่ ว่าใช่อันเดียวกันไหมนี่ เห็นคลิปเขาเก็บกันเยอะๆ นี่ เขมรงงนี่ เขมรไม่เคยกินอันนี้เลย เห็นแต่ในคลิปเขาถ่าย ใช่ใบบัวบกฝรั่งบ่น้อ ใครรู้มาให้คำตอบแน่เด้อพี่น้องชาวยุโรป กำลังงามๆ ตะมุตะมิเลยนี่ ใบบัวบกฝรั่งเนี่ย ใช่บ่น้อนี่ แม่นบ่น้อนี่ ละออจะนับเลย เนี่ย สวยจน ละออแล้ว เอาไปจิ้มน้ำพริก ใบบัวบกฝรั่ง งามๆ